มาที่วันต่อไปเลยนะครับ สำหรับดวงผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ มาดูซิว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์จะได้ไพ่อะไร ทำนายตั้งแต่วันที่11มีนาคมปีพ.ศ. 2565จนถึงวันที่18มีนาคมปีพ.ศ. 2565นะครับ มาเริ่มที่ใบแรกกันเลยนะครับ ใบแรกได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะครับการเงินในช่วงนี้เก็บเล็กผสมน้อยการเงินเข้ามาเรื่อยๆจะได้โชคจาก บุตรหลานบริวาร ได้โชคจากคนอายุน้อยกว่าเรา ไพ่ต่อไปก็คือได้ควีนถือดาบ กำลังพิจารณาเป็นคนเด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง ตรงไปตรงมา กำลังพิจารณาอยู่ในการตัดสินใจหลายๆเรื่องหลายๆอย่าง งานเข้ามาเพียบในช่วงนี้ช่วง7วันนี้งานเข้ามาเพียบ เป็นช่วงที่ต้อง ขยันในเรื่องงาน แต่งานมีเพียบแต่เงินได้น้อยนะครับ ช่วงนี้ ฟันฝ่าอุปสรรคก็เยอะ คนอิจฉาริษยาก็มีเยอะอยู่เหมือนกันต้องใช้ความรู้ความสามารถในการผลักดัน ในการฝ่าฟันอุปสรรค ใช้ความอดทนเข้มแข็งแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถ ใช้ ความขยันขันแข็งของตนเองถึงจะประสบความสำเร็จ เงินมีน้อยเงินได้มาน้อยแต่ก็พอไปได้อยู่ อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ในช่วงนี้ในช่วง7วันนี้ แต่ก็พอไปได้ สุขภาพระวังเรื่องการหักโหมงานหนักระวังเหน็ดเหนื่อย เรื่องความรัก ในช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับคนโสดก็บ้างานอยู่มากๆในช่วงนี้ คนโสดในช่วงนี้ก็บ้างานไม่ค่อยจะสนใจเรื่องความรักเท่าไหร่ ส่วนคนที่มีคู่ก็ส่วนใหญ่ก็ สนใจเรื่องงานมากกว่า เพราะไพ่งานจะเด่นในเรื่องงานสนใจในเรื่องงานซะมากกว่า ทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่ ส่วนเลขเด่นของคุณก็คือเลข0เลข0เลข1ก็เลข0แล้วก็เลข0แล้วก็เลข0โอ้ติด0เยอะแล้วเนี่ย ติดไพ่0เยอะเหลือเกินสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ติดไพ่0เยอะเหลือเกิน โอเคครับ ไม่มีไพ่แรงมากก็โอเคครับ มีคำถามอะไรก็ฝากข้อความทิ้งไว้นะครับขอบคุณที่เข้ามาดูครับขอบคุณครับ